สวัสดีค่ะ ลาวัณย์ จันทร์เพ็ญค่ะ วันนี้จะมาอวยพรปีใหม่ให้กับพี่น้องแฟนเพลงของรายการรักถิ่นรักไทยนะคะ อันอวยพรปีใหม่เป็นภาษาหมอลำหมอลำเด้อพี่น้องเด้อภาษาอีสานจักหน่อยจ้า ท้ายนี้ได้หนูขอกล่าวแถมพร ขอให้แฟนรักถิ่นรักไทย สู่คนให้สุขล้น เป็นคนมีเงินล้านไหลมาจนล้นอัง ให้มีสุขสมหวัง ทุกยาเห็นเว้นยาพอ อย่านอนท้อทุกข์ละทม สมเจ้าใจแพ้กว้างให้พอแต่สมหวัง มีพลังแข็งแรง อย่าอ่อนแห้งหิวลาบ คำว่าจาของน้องลาวัณย์จงอบอุ่น ขอบคุณเด้อขอบคุณ ฟังรายการรักถิ่นรักไทย อย่าแก้ท้อขอให้เจ้าจงเจริญขอให้เจ้าจงเจริญโอ้ยโอ้ยโอ้ยละนามขอให้มีความสุขหลายๆเด้อพี่น้องเด้อขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ ทุกๆคนจ้า